อ้าวก็บ่ต้องให้มันหล่นคักนะจ้ากรอกว่าเป็นน้ำอุจุจังซี่ ถ้ามันล่าหลายก็เทออก เพื่อนๆสุกหอมดี คันเผาไปถึงสองชั่วโมงมันถึงกะทิที่แม่น้อยเตรียมไว้ จ้ะ ที่ใส่น้ำตาลใส่ แล้วก็เสียไปอัดจ้ะอัดแล้วก็เอาเผา เผากับประมาณสองชั่วโมงนี่แหละจะ เขากั้นจ้ะเพื่อนๆนี่ กรอกน้ำนี่จ้ะไว้มันเต็มค่ะขาวๆจ้า เดี๋ยวกรอกให้มันหน่อยสิ กรอกกะทิให้รับส้มนะจ้ะเพื่อนๆ กรอก นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆ นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆนี่ช่วงนี้ก็จะเป็นขาวดำจ้ะแยกไว้ ขาวดำนี่เขาจะขีดก้นไว้แล้วกรอกอัดแล้วก็สีอัดแล้วก็ เอาใส่ไฟจ้ะเพื่อนเตรียมไฟ นี่กะทิที่แม่น้อยเตรียมไว้ จ้ะ ที่ใส่น้ำตาลใส่ นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆแล้วกรอกอัดแล้วก็สีอัดแล้วก็ เอาใส่ไฟจ้ะเพื่อนเตรียมไฟ นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆ อ้าวก็บ่ต้องให้มันหล่นคักนะจ้ากรอกว่าเป็นน้ำอุจุจังซี่ ถ้ามันล่าหลายก็เทออก เพื่อนๆสุกหอมดี คันเผาไปถึงสองชั่วโมงมันถึงอันนี้จ้าแล้วกรอกอัดแล้วก็สีอัดแล้วก็ เอาใส่ไฟจ้ะเพื่อนเตรียมไฟ ถ้าไป รับชมตอนนั้นเผานะจ้า เพื่อน จะเป็นยางจ้ะเพื่อนๆร้านสิบ่นิ่มเขาปอกออกนี่เป็น ยางนี้มันก็สิบ่ขึ้นมันจ้ะ ถ้าไป รับชมตอนนั้นเผานะจ้ะ เพื่อน นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆ แล้วก็จะไปอัดจ้ะอัดแล้วก็เอาเผา เผากับประมาณสองชั่วโมงนี่แหละจะ เขากั้นจ้ะเพื่อนๆกรอกน้ำนี่จ้ะไว้มันเต็มค่ะ นี่ทุกนี่จะเป็นขาวดำจ้ะแยกไว้ ขาวดำในเขาจะขีดก้นไว้ นี่ทุกนี่จะเป็นขาวดำจ้ะแยกไว้ ขาวดำในเขาจะขีดก้นไว้จ้ะนี่เวลาขาย เวลาเขาขายมันจึงสิง่ายหยิบขายเขาก็จะได้รู้ว่านี่คือขาวดำขีดก้นไม้ไว้จ้ะ นี่กะทิที่แม่น้อยเตรียมไว้ จ้ะ ที่ใส่น้ำตาลใส่ นี่ทุกนี่จะเป็นขาวดำจ้ะแยกไว้ ขาวดำในเขาจะขีดก้นไว้ อ้าวก็ไม่ต้องให้มันหล่นคักนะจ้ากรอกว่าเป็นน้ำอุจุจังสิ ถ้ามันล่าหลายก็เทออก ขาวจ้า เดี๋ยวกรอกให้แม่น้อยสิ กรอกกะทิให้รับชมได้จ้ะเพื่อน กรอกเพื่อนๆสุกหอมดี ขันเผาไปถึงสองชั่วโมงมันถึงละ อ้าวก็ไม่ต้องให้มันหล่นคักนะจ้ากรอกว่าเป็นน้ำอุจุจังสิ ถ้ามันล่าหลายก็เทออก เกลือจ้ะ จะได้หวานมัน ที่กรอกกล่องที่ละจ้าเพื่อนที่เป็นยางจ้าเพื่อนๆเอาน้ำสีบนนี่มาปอกออกนี่เป็น ยางไงๆก็จะว่าขึ้นมันจ้า ก็สีแล้วเลยกัน นี่สองบังกันแล้ว ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยวแม่น้อยจะเป็นอาชีพตอนเขาให้เพื่อนได้รับชม ขอบคุณจ้าที่เป็นยางจ้าเพื่อนๆเอาน้ำสีบนนี่มาปอกออกนี่เป็น ยางไงๆก็จะว่าขึ้นมันจ้า เกลือจ้า จะได้หวานมัน ที่กรอกกล่องที่ละจ้าเพื่อน เขากั้นจ้าเพื่อน กรอกน้ำนี่จ้ะไว้มันเต็มค่ะ ให้มันหล่นออกให้มันหล่นขึ้นมาเขาก็เทออก นี่ก็จะเป็นขาวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ขาวๆแล้วกรอกอัดแล้วก็สิอัดแล้วก็ เอาใส่ไฟจ้ะเพื่อนเตรียมไฟ ให้มันหล่นออกให้มันหล่นขึ้นมาเขาก็เทออก เขากั้นจ้ะเพื่อนๆนี่ กรอกน้ำนี่จ้ะไว้มันเต็มค่ะจ้ะเพื่อนๆอันนี้แม่น้อยที่พาเพื่อนๆลงมาส้มกันเห็ดข้าวหลามกรอกข้าวหลามนะจ้า อันนี้แม่น้อยก็กรอกที่สิแล้วแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ข้าวกำ นี่เขาที่เป็นยางจ้ะเพื่อนๆข้าวหลามสิบนนี่เขาปอกออกนี่เป็น ยางนี้แม่ก็สิบ่ขึ้นมั่นจ้ะ เพื่อนๆ สุกหอมดี คันเผาไปถึงสองชั่วโมงมันถึงสีแล้วเลยกัน นี่อยู่สองบังแล้ว ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยวแม่น้อยจะเป็นอาชีพตอนเผาให้เพื่อนได้รับชม ขอบคุณจ้าไปจ้ะนี่เวลาขาย เวลาเขาขายมันจึงสิง่ายหยิบขายเขาก็จะได้รู้ว่านี่คือข้าวดำ ขีดก้นไม้ไว้จ้ะ ถ้าในหอมไหมจ้ะมันจะเป็นยาง เราต้องเผาให้มันหอมให้มันเป็นนิ่มๆ มันเผาไม่ได้เนี่ยเขาล้างแล้วกรอกอัดแล้วก็สิอัดแล้วก็ เอาใส่ไฟจ้ะเพื่อนเตรียมไฟ ถ้าไป รับชมตอนนั้นเผานะจ้ะ เพื่อน จ้าเพื่อนๆอันนี้แม่น้อยที่พาเพื่อนลงมาส้มกันเห็ดข้าวหลามกรอกข้าวหลามนะจ้า อันนี้แม่น้อยก็กรอกที่สิแล้วแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ข้าวกำ นี่ข้าวเวลาเขาอัดมันจะได้ น้ำมันที่บรุ่น เดี๋ยวมากรอกกะทินะจ้านี่กะทิที่แม่น้อยเตรียมไว้ จ้ะ ที่ใส่น้ำตาลใส่ที่เป็นยางจ้าเพื่อนๆข้าวหลามสิบนนี่เขาปอกออกนี่เป็น อย่างนี้มันก็สิบ่ขึ้นมั่นจ้ะ ก็สีแล้วเลยกัน นี่อยู่สองบังแล้ว เกลือจ้ะ จะได้หวานมัน ที่กรอกกล่องที่ละจ้าเพื่อนไปจ้านี่เวลาขาย เวลาเขาขายมันจึงสิง่ายหยิบขายเขาก็จะได้รู้ว่านี่คือข้าวดำ ขีดก้นไม้ไว้จ้า อ้าวก็บ่ต้องให้มันหล่นคักนะจ้ากรอกว่าเป็นน้ำอุจุจังสิ ถ้ามันล่าหลายก็เทออก เกลือจ้า จะได้หวานมัน ที่กรอกกล่องที่ละจ้าเพื่อนก็สีแล้วเลยกัน นี่อยู่สองบังกันแล้ว ขอบคุณหลายๆนะจ้าเพื่อนที่รับชม เดี๋ยวแม่น้อยจะเป็นอาร์ตชิปตอนเผาให้เพื่อนได้รับชม ขอบคุณจ้า ขาวจ้า เดี๋ยวกรอกให้แม่น้อยสิ กรอกกะทิให้รับชมนะจ้าเพื่อน